นะครับก่อนที่จะมาข้อหนึ่งเนี่ยนะฮะให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวบางคนบอกว่าไอ้นี่นะครับคือเราเป็นคนทำงานหนักครับ เราเป็นคนโฟกัส นี่คือเส้นทางความสำเร็จเราครับ 11 ปี มองไกลๆอาจจะนึกว่าลายรถไฟฟ้าไม่ใช่ เราจอย Amway ปี 2002 นะครับ เดือนแรกเป็น 3%ตอนนี้ไม่ต้องเป็นเลยนะครับ ไม่มีให้เป็นแล้ว เป็น 6%ได้นะครับ เดือนที่ 2 มีสาย break นะครับ แล้วเราก็เป็น silver เดือนที่ 3 สายที่ 2 break นะครับ พร้อม balance ทับทิมจากสายงาน 15 15 15 18 18 เดือนที่ 4 เราเป็นไข่มุก ลาออกจากงานประจำทำธุรกิจแอมเวย์เต็มเวลา 11 เดือนเฮ้ย6เดือน 7 เดือน 7 เดือนเราเบรก6สาย 11 เดือนเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับมรกต1ปี 11 เดือนเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชร3ปี 11 เดือนเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรบริหาร หลังจากนั้นเรา enjoy challenge นะครับเราก็ต่อสู้นะครับ เราใช้เวลา 1 ปีเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับมรกต2ปีเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับ founder มรกตที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ต้องปรบมือให้จอยนะครับคนที่เปลี่ยนชีวิตของผม แล้วก็ทุกครั้งที่เราอ่อนแอ ทุกครั้งที่เราเจอปัญหานะครับ เธอคนนี้ครับหัวใจแข็งแกร่งจริง ๆ นะครับจอยนะครับต่อสู้ในวันที่เราเจอวิกฤตทางการเงิน เจอวิกฤตในทุก ๆ เรื่องนะครับ ต่อสู้นะครับที่อเมริกานะครับ1ปีเป็น founder platinum นะครับใน North America นะครับเราใช้เวลาแค่ 2 ปีนะครับ ปีที่2เนี่ยควบตำแหน่งไพลิน founder ไพลินมรกต founder มรกตแล้วก็นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรใน North America นะครับ Amazing มากนะครับ Amazing Lady นะครับ สุดยอด นะครับเรายังคงเผื่อแผ่นะครับช่วยเหลือแบ่งปันนะครับที่ออสเตรเลียนะครับอีก 3 เดือนนะครับเราเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับมรกตใหม่ที่ประเทศออสเตรเลียนะครับแล้วก็ที่อังกฤษนะครับเราเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับแพลตินัมนะครับตอนนี้เราเป็นแพลตินัม5ประเทศขึ้นไปนะครับ5ประเทศขึ้นไปเนี่ยเป็นแพลตินัมนะครับแล้วก็นี่เพิ่งเริ่มต้นเรากำลังตื่นเต้นมากกำลังตื่นเต้นมากๆนะครับกับศักยภาพของธุรกิจ global business วันที่เราเริ่มอะครับเราเริ่มแค่ที่ YWCA สาทรนะครับ แต่เมื่อประมาณ 4 เดือนที่ผ่านมาเรามีสายเบรกที่สเปนอะเราว่าธุรกิจนี้สุดยอดไหมปรบมือให้ธุรกิจแอมเวย์หน่อยมันเวอร์มาก มันเวอร์มาก เราไม่สามารถคาดเดาได้ครับ ว่าอีก 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้า ธุรกิจแอมเวย์ของประเทศไทยจะเติบโตขนาดไหน แต่ด้วยการนำของพี่กิติวัฒน์นะครับ แล้วก็ภาวะผู้นำของนักธุรกิจแอมเวย์ในประเทศไทยนะครับ ผมเชื่อนะว่าแอมเวย์ประเทศไทยจะเติบโตนะครับเป็นปรากฏการณ์อย่างยิ่งใหญ่นะครับ แล้วเราจะเติบโตไปพร้อม ๆ กันนะครับ โอเค คราวนี้ต่อนะครับ